มาถึงขั้นตอนขัดผิวพระพี่น้อง ขัดผิวกำหนดสีพระเด้อพี่น้องเด้อ ขัดคราบเขม่า คราบจากน้ำยาพี่น้อง น้ำยากรดดำกรดแดงที่เฮาราดไป คราบน้ำกรดนะพี่น้องนะ ขัดออกให้เหลี่ยมให้เมินพี่น้อง ด้วยสกอตไบรท์เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็น้ำที่ใส่นี่ก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดานี่ล่ะพี่น้อง เอาใส่ เอามาล้างมาขัดพี่น้อง ขัดออกให้ทั่วให้หมดเด้อพี่น้อง เพราะว่าผิวเนื้อพระเนี่ยจะเป็นเขม่าแบบว่าเป็นคราบดำๆ พี่น้อง ผิวเพิ่นสิบ่สอบ่ใสนั่นล่ะพี่น้อง ขัดให้เกลี้ยงให้มื่นน่ะพี่น้อง เห็นตามในที่เพิ่นกำลังขัดนี่จะเห็นเป็นดำๆ นะพี่น้อง ขัดออกให้หมดให้ทั่ว เพื่อความสวยงามพี่น้อง หลังจากเฮาขัดแล้ว ถ้าสมมุติว่าเฮามองว่าสีเพิ่นก็ยังบ่ทันได้สวยได้งามตามที่เฮาตั้งใจ ตามที่เฮาอยากได้ เฮาก็สามารถราดน้ำยาใส่อีกได้เด้พี่น้อง เพื่อเพิ่มความเข้มของสีหรืออยากลดสี เฮาก็ขัดออกพี่น้อง นี่คือวิธีแก้จ้า